ก็ผู้ใดท่านได้เคยซิมรสชาติย่างเขามาซิมได้เพราะว่าเขามีให้ซิมฟรี
ค่ะ
ซิมแล้วติดใจในรสชาติอยากเฮ็ดบุญน้ำกัน
แมน แอนนี่
ว่าจังไหนคะ
ไอมาแต่บุรีรัมย์อำเภอสตึก
เออ
รู้ว่ามาจ้างปีไหน
จ้างปีใด
ปีหกเก้า
ปาด
อุ้ยผู้ไว้
ลุยลุยยืนยืนนะลุย
ฝากบอกเจ้าภาพแน่
มาจากไหนแน่
เห็นว่าหมูข่อยล้ำเรืองกับยาสิจ้างตาสอดแจ้งหลาย
แม่โมข่อยเมียเมีย
มึงบ่ปันไหนดอก
เป็นอย่าง
อีอุไรวัดไห้เบิดคืน
เออคอยกันที่ได้ออกก็ไม่เจ้าละเพราะว่าเจ้าเป็นลูกน้องคอย อุ้ยอาศัยหัวหน้าดีบ่
ดี
ฉากสุดท้ายพวกข่อยด่าเล่ามาสั่นในหัวหน้า
แสดงว่าฉากสุดท้ายที่เก็บกด
ได้โอกาสด่ากูสากเดียวละสู้น่ะนะ
ถูก ได้โอกาสเลยจ้าง
ต้องขอบคุณคนเขียนบทเด้
ขอบคุณไปยังอาจารย์จักรินทร์ไกรลาศพร้อมด้วยคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์
ค่ะ เลิ ศ
อุ้ยแต่บทแต่กี้แก
โตไปใต้โต๊ะเล่าบอฮอตจี้
ไปให้เล่าอันโอที่ขวดนึง
มาเด้อบัดที่นี่ผู้ใดก็มาหาหน้าที่อยู่กับสิเขาล้างห้านละเด้อเฝ้ายางมาเด้อผู้อยู่ทั้งหน้านั่น
มามามา
อีกห้านาทีแพรวพราวจะมุดเข้าหลังห้านแล้วนะค
น่ะ
ค่ะค่ะค่ะผู้ใดอยู่ทั้งนอกกับเฝ้าเข้ามาเด้อเฝ้าเด้อพี่น้องเฮา
ะ
แม่นแล้วค่ะร้อยเดียว
ยินดีต้อนรับมาดามจากฮอลแลนด์ด้วยนะคะ
โอ
สวัส้ดีค่ะ
มาดามไก่เหรอ
มาดามไก่
โอ้
อ่า
ขอบคุณนะครับไปทั่วยุโรปบางหันเพื่อนกลับไปนะครับผมกับมาดามไก่มาบันนี้มาเปิดวงเพื่อนกับมาแต่ฮอลแลนด์
อืม เพิ่นกระบินมา ว้า
ป้า
ตาคาเครื่องไปกับนี่จังวงเฮาได้สามเทียผู้เด็ดถู
กันย้อนความหักความแพงเนาะแมนบอ
ขอบคุณค่ะแม่นแล้วค่ะ
เออเออบ่มีไม่แล้ว
ค่ะ โอ้โห สุดยอดอีหลีนะคะ
อ๋อ แล้วก็มาดามยาย่า
มาดามยาย่าขอบคุณ
มาดามใหญ่เพิ่นมาหามาดามน้อยตัว
ค่ะ
มาดามหยัง
มาดามไก่บอกว่าฉันกับมาจ้างคือกันเด้อ
มาดามหยังมางามก็มาล่ำแถวบ้านนี่
อ่ะ มาดามครับพิจารณาฮอตซี่ด้วยนะ
สิบสองคิวงานโซนยุโรปปรบมือค่ะ
เอ๊ สิบสองคิวงานไปเลยทั่วยุโรป
ขอบพระคุณด้วยนะคะ
อัน
อุ้ยขอบอกเคยไปเห็นยักเทียที่เมาเปลี่ยนมอนอฝรั่งบาทนี่
เออ
อัน
ให้มาดามสอน
รับคนถือกระเป๋าบ่จ้ารับคนถือกระเป๋าบ่หาสิได้ไปแอมแปะบ้างข้างคุณแน่เลยนะ
ครับมาดามไก่คือติดตามพวกเราตลอดนะครับให้กำลังใจตลอดขอบคุณมาดามด้วย
ค่ะ
ต้องหา
นะครับ
เป็นพี่สาวที่ฮักแพงเบิ่งแยงทีมงานนะคะขอบพระคุณความเมตตาด้วยนะคะ
ครับ อุ้ยยุคไก่ปันได้กันนำมาจาก
อยู่คนละสีกโลกพุ่น
ผู้อยู่ใกล้ๆกะจ้างแน่เด้อ
เออ
คิวอันนึงมาคิวอันนึงพอสิมาจ้างเจ้าอยู่
จ้างไปยัง
ไปแบกอ้อย
กะย้อนว่าใส่ปุ๋ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซื้อปุ๋ยสิบสอบ แถมแม่ใหญ่เดเด้ไปว่านปุ๋ยให้นะ
อยู่วัดเดียวกับฉัน
เว้าได้เนาะแนวเพิ่นมีผัวเนาะ
เออ
หรือเจ๊ไม่มี
ไม่มีค่ะโสด
โอเค
ถ้าโสดอยู่ทางไหนโอ้ยหนีหนีซุ่มมีผัว มุฉันที่ยืนอยู่นี่สามคนซุ่มม่วงม่วงหนีไกลๆ
ให้เป็นคนนะแม่
อย่าว่าเถอะ
เนี่ย
อีอียุยมีผัวผู้เดียวจำผัวเบิดวง
ไปยัง
ทุกเมื่อนี้ก็ได้ใส่ย้อนผัวอียุยนั่นล่ะ
หลายตำแหน่งเด้
เออ
เพราะว่าจะเป็นขับรถ
เออ
ปิดฉาก
เออ
นี่อย่างอีกหาแนวบวกสวง
เอออ่อมสังกะสี
ต่อไฟสังกะสี
เมียนเบิด
บู๊ยไปไงตอบหน่อยไปเห็นงานหนักเถอะวะ
ผัวหลวง
ผัวหลวง
ผัวหลวงผัว
อ่า
บอดบอดในวงเขาเอิ้นว่าผัวแห่งชาติ
ตอนนี้เหลือแพ็คสุดท้าย
อ่า
ใครจะเป็นผู้โชคดีแพ็คนี้หนึ่งร้อยบาท
พี่น้องอันคือไล่ใด
แปดสิบ
อ่าโอที่มือนี้นะคะ เหลือสองสามค่ะสาม
เอา เหลือสามแพ็คสุดท้าย
เอามาพี่เอามาพี่เอามาเลย
อ่าเข้ามา
ห้าแพ็คสุดท้าย
ห้าแพ็คสุดท้ายรายได้ส่วนนี้จะนำไปมอบให้ครอบครัวน้องเมลี่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้องเมลี่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะผู้บริหารเครื่องดื่มโอที
ค่ะ
เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของบุคลากรที่เคยสร้างชื่อเสียง เป็นส่วนในการสร้างชื่อเสียงของวงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะใครที่อยากถือว่าทำบุญหรือว่าอยากอุดหนุน
แม่นแล้วค่ะ
อ่าอยากซอยครอบครัวน้องเมลีนะคะหนึ่งแพ็คเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ หนึ่งแพ็คแปดสิบเจ็ดบาท
แปดสิบเจ็ดบาทห้าแพ็คสุดท้ายค่ะ
ยกมือเลยจ้ะห้าแพ็คสุดท้าย
ยกมือเลยนะคะ
มีบ่จ้ะมีบ่พูดนะพนบอกบอกเพิ่นเอิญมู
ฮะ ไผ่
มาเลยค่ะยกมือเลยนะคะห้าแพ็คสุดท้ายค่ะ
ยกมือขวาสิย่างเอาไปให้นี่
บา
ใช่ล่ะ
บอดแพ้วสิไปเอง
มาขอจิไปเองฟรีหนึ่งขวดค่ะ
ชิมฟรีหนึ่งขวดจ้า คุณแม่ต่อยอดอีกบอ <laughs> ต่ออยู่จ้าวะจ้า
ขอบคุณค่ะ
คนละ
เอามาเบิดเลยมาสั่นหาแพ็คมาเนี่ย
อันขออนุญาตให้อายเพิ่นอายเอาอีกบ่นี่อ๋อห้าแพ็คเลยบ่ ป้า
แต่เราแบ่งให้ผู้อื่นเนาะขอบคุณค่ะห้าร้อยบาทไม่ต้องท
เอามาให้อ้ายแล้วแน่แพ็คหนึ่ง
ห้าร้อยบาทไม่ต้องขอฮะ
อน เมื่อเหลืออีกบ่ค่ะ
อ๋อเหลือสี่แพ็คใช่ไหม
เพิ่นอยากทำบุญเพิ่นอยากทำบุญซอยกัน
บ่เหลืออีกบ่เพิ่นอยากได้อีก เหลืออีกแพ็คหนึ่งโอเค
อ๋อเพิ่นขอแพ็คนึงได้บ่จ้า
อันนี้ อันนี้ห้าร้อยนะคะ
ค่ะเอาให้กับทีมทีมงาน
อันนี้แพ็คหนึ่งนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ เอาคือเห็ดขาดแต่
อ่ะมาเด้อบาทนี้
ปีนี้คือเห็ดขาดแต่แพ้วพ้าวแม่เพิ่นคือบ่ท่านเปิดโตอยู่อีนี่ย่างอ้อมประเทศอยู่บัดนี้ จ้าขอบคุณค่ะแม่แม่มาตาไสค่ะ
อาจับใหม่อีกครั้ง
บรรณซึมสมัยหนูหัดล่ำใหม่หนูก็ล่ำอยู่น้ำบรรณโซนะซึมเนี่ยตัว
ชี้แม่หน่อย
สมัยตะกี้ค่าโตสามร้อย ล้ำว่าสันเด้
เกือบแล้วเชียว
พอชีทุ่มคนสั่นสารหนีเบิดโอ้บ่ถือแค้น
ว้าว
<laughs> สมัยตะกี้หัดล่ำใหม่ขอบคุณค่ะ
หมวกหนึ่งใบ
เสียงปรบมือให้พี่น้องชาวยโสธรนะคะ
อันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขวดนี้สิมาเก็บเงินพิเศษได้แม่เด้อ
อบอุ่น
<laughs> เบ้าเรียนเบ้าเรียน
นั่นเพิ่นได้บ่ายมือก่อนหมู่ล่ะเอาโอ้ยขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะเอาเดี๋ยวหนูจะไปเตรียมตัวหลังเวทีเด้อบัดเด้อ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ ลำลำรวยๆค่ะ คุณแม่จ้า ค่ะ ครีมมาสั่น
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเตรียมตัวหลังเวทีนะคะ ขอบคุณปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเครื่องดื่มโอทีค่ะ